วันนี้มาที่เลข 6 เป็นเลขที่จะ ย้ำเตือนนะฮะ สำหรับ ชาวไทยทั้งหลาย อีก 6 เดือนนี้จะเป็นเดือนมีนา ขณะที่พูดอยู่นี้เป็น วันที่ 16 สิงหาคม ซึ่งเมื่อวานนี้ คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ นะครับ ก็ได้ประกาศชัยชนะ นะฮะ ได้ประกาศชัยชนะ ในการ เคลื่อนขบวนม็อบ นะเพื่อที่จะไล่ประยุทธ์ การประกาศชัยชนะเพียงเพื่อไล่คนหนึ่งคนนั้น มันเป็นภารกิจที่ เล็กๆอ่ะ แต่เราเข้าใจว่ายิ่งใหญ่ ระดับชาติ เพราะว่าตัวนายกนั้นเป็น ตำแหน่งสูงสุดแต่นายกออกไป คนเดียวก็มีคนใหม่มาแทนได้ แล้วก็ ตัวรัฐบาลก็ยังอยู่ นะฮะ ถ้า จะมี สิ่งที่หนักกว่านี้ก็คือมีการ ยุบสภานั่นเองนะครับ หรือถ้าหนักขึ้นไปอีก ก็ มีทหารมาทำรัฐประหาร ก็ขึ้นอยู่กับ ม็อบจะสร้างสถานการณ์ หนักมากน้อยแค่ไหนนะฮะ เมื่อวานนี้ประกาศชัยชนะ ทั้งที่ พลเอกประยุทธ์ยังอยู่ยังไม่ได้ไปไหนยังไม่ได้ประกาศ ลาออกหรืออะไรนะฮะแต่ว่า แกนนำและม็อบทั้งหลายก็ประกาศชัยชนะกันแล้ว เหตุที่ผมพูดเรื่องวันที่15คาร์ม็อบ นะมีการประกาศชัยชนะนั้น แล้วก็มายืนที่เลข6เนี่ย เพื่อให้เห็นว่า อีก6 เดือนเดือนมีนา นะครับเดือนมีนานะครับ ปี 65วันที่2มีนาจะเน้นไปที่วันที่2มีนา เป็นวันที่สำคัญ ที่ไม่มีใครนึกถึงนะครับ แต่ ผมในฐานะผู้ มาประกาศเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุด ในการพาประเทศไทยออกจากวงจรอุบาท นะฮะ แล้วไปเกิดใหม่เป็นชาติมหาอำนาจ ด้านซอฟต์พาวเวอร์ นะฮะ ในยุค AI ซึ่งเป็นบทบาทที่ประเทศไทยต้องไปเป็น นะ เพราะฉะนั้น ก็จะต้องย้ำเตือนไป ถึงเดือนมีนาวันที่2นั้นว่า ประชาชนชาวไทย ท่านจะได้ใช้อำนาจอธิปไตยของท่าน อย่างเต็มสมบูรณ์ นะอย่างเต็มสมบูรณ์ อำนาจอธิปไตยที่ท่านมีอยู่เนี่ย ท่านยังใช้กันไม่เป็นนะครับ ยังไม่รู้จักวิธีใช้เทคนิคการใช้ ผมจึงต้องมา แนะนำเส้นทางการใช้อำนาจอธิปไตยของประชาชนเนี่ย เส้นทางนี้เรียกว่าเส้นทาง ไทยมหาอำนาจนั่นเองนะครับเพราะเราจะสร้างชาติไทยเป็นชาติมหาอำนาจในยุค AI ซึ่งจะตรงกับลิขิตของพระโบราณ ปลายยุคกรุงศรีอยุธยาได้ลิขิตเวลาเมื่อไหร่ถึงรัชกาลที่10นะ คือพระโบราณปลายยุคกรุงศรีอยุธยานะตอนนั้นกรุงศรีอยุธยายังไม่แตก ก็ดูไว้แล้วว่าต่อไปไม่มีกรุงศรีอยุธยา นะแล้วจะมีราชธานีใหม่ซึ่งพระเจ้าตากได้สร้างราชธานีใหม่ และราชธานีใหม่มีพระมหากษัตริย์ไป1 ถึง 9 รัชกาลทรงแก้ปัญหาตลอดแต่พอถึงรัชกาลที่10แล้วพระองค์ไม่ต้องมาทรงแก้ปัญหา แต่จะกลายเป็น มวลมหาประชาชนนี่แหละครับ จะนำพาประเทศ เอง นำพาประเทศใหม่เดินออกจากวงจรอุบาท แล้วไปเกิดเป็นชาติมหาอำนาจใหม่ ตรงนี้แหละครับคืองาน ภารกิจของผม นะ วันนั้นวันที่6วันที่2มีนาเป็นวันที่ร7สละราชนะฮะ เมื่อร7สละราช วินาทีนั้น นะที่ประกาศ วินาทีต่อมาอำนาจ อธิปไตยซึ่งเป็นอำนาจรัฐาธิปัตย์ของร7นั้น มีอยู่เต็มร้อยในตัวพระองค์ท่านก็กระจายมายังตัวประชาชน ทุกๆคนเลยนะ กระจายมาทุกๆคนรวมทั้งคนเกิดใหม่ในประเทศไทยเด็กเกิดใหม่ ที่มีบัตรประชาชนอายุครบ18นะก็มีสิทธิ์ที่จะใช้อำนาจอธิปไตยแล้ว ดังนั้นวันที่6เดือน วันที่2มีนาก็คงจะต้องรำลึกถึง นะพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรง มีพระราชเลขาไว้นะครับยกพระราชอำนาจของท่านให้กับ ปวงมหาประชาชนชาวไทยนั่นเอง นะครับแต่ปวงมหาประชาชนยังใช้ไม่เป็น ยังใช้อำนาจอธิปไตยนั้นไม่เป็นครับ ผมในฐานะ เป็นผู้ที่รู้หลักวิชาในการสร้างชาติ ให้เป็นชาติมหาอำนาจ ก็ มาบอกวิธีนะ ด้วยเส้นทางไทยมหาอำนาจเนี่ยครับซึ่งจะทำเป็นคลิปวิดีโอให้ท่านได้ดู เป็นตอนไปไปเรื่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะครับก็จะเข้าใจว่าใช้อย่างไร ดังนั้นผมจึงมายืนที่เลข6เพื่อย้ำเตือนคนไทยนะ อีก6เดือนเดือนมีนา นะครับ เราก็ต้องรำลึกถึง นะ ซึ่งจริงๆแล้วพระองค์ท่านจะประกาศหรือไม่ประกาศกันแล้วแต่ อำนาจอธิปไตยนั้นเมื่อหมดจาก พระมหากษัตริย์แล้ว ก็จะมาสู่ประชาชนโดยอัตโนมัติ นะ จะประกาศหรือไม่ประกาศแล้วแต่เนื่องจาก ประชาชนไม่รู้หลักในสมัยก่อนโน้นไม่รู้และไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นพระองค์จะต้องประกาศ เพื่อให้ตื่นรู้เพราะถ้าไม่ตื่นรู้ ก็ใช้ไม่เป็นนะ แต่ประกาศแล้ว ก็ยังไม่ตื่นรู้ยังไม่เข้าใจกัน <laughs> ซึ่งจะถูกคณะราษฎรนั้น ปกครองอยู่ฮะ ก็เลยไม่สามารถที่จะตื่นรู้ได้และคณะราษฎรก็ไม่ต้องการให้ประชาชนรู้เรื่องไม่เข้าใจไม่ให้เข้าใจนี้ด้วย ประชาชนจึงไม่ได้เข้าใจมาตั้งแต่บัดนั้น จนมาถึงบัดนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยแหละผมจะมา ประกาศบอกให้รู้ว่าอำนาจอธิปไตยของประชาชนนั้นนะ มีอยู่เต็มร้อยและไม่หมด ถึงแม้ท่านจะเข้าใจผิดว่าไปหย่อนบัตรแล้วมันหายไปแล้ว จริงๆมันยังอยู่เต็มร้อยฮะเพียงแต่ท่านให้สิทธิ์เขาที่มาดูแลประเทศเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่อยากให้อยู่ ก็ให้ออกได้เมื่อไหร่ก็ได้เป็นสิทธิ์ของท่านท่านมีอำนาจเต็มร้อย ซึ่งไม่ต่างกับเป็นเจ้าของคฤหาสน์นั่นเองเขาประกาศรับคนใช้เข้ามาทุกๆ4 ปี หัวหน้าคนใช้ก็เรียกนายกรัฐมนตรี นะอันนี้ผมเทียบให้เห็นเพื่อชาวบ้านได้เข้าใจได้ง่าย ก็เหมือนถ้าเป็นเจ้าของคฤหาสน์ ใน ไอ้ใบเจ้าครอบครองที่ดินกับ คฤหาสน์นั้นมันปรากฏชัดแจ้งอยู่แล้วว่าชื่อของท่าน นะฮะท่าน ยังไงท่านก็ มีอยู่เต็มร้อยถึงแม้ท่านจะอนุญาตให้ ไอ้คนใช้เข้ามาดูแลบ้านทั้งหมด นะบริหารบ้านดูแลบ้านทั้งหมด ทุกๆ4 ปีจะมีคณะนี้เข้ามานะ หวังว่าคงเข้าใจที่ผมอธิบายนะครับมันหมายถึงตัวรัฐบาลที่เข้ามาดูแลประเทศถึงเวลาเขาก็ไป แต่อำนาจท่านยังอยู่เต็มร้อย นะถ้าท่านไม่อยากให้เขาไปไม่อยากเขาอยู่ท่านก็ จ่ายเงินชดเชยไปเขาก็จะออกไปนะ ถือว่าเราเป็นสัญญาจ่ายเงินชดเชยไปก็ออกมันอยู่ที่สิทธิ์ท่านจะให้อยู่หรือไป นี่เป็นเรื่องปกติอันเนี้ย ซึ่งเราคนไทยยังไม่เข้าใจดังนั้น ผมก็ มาชี้แจงเพื่อที่จะ เดินหน้าไปสู่สเต็ปต่อไปที่เราจะสร้างชาติมหาอำนาจอย่างไร นะครับ ซึ่งการสร้างนั้น ไม่ได้ยากนะครับ แล้วมันงามสง่าที่ควรจะแสดงออก ต่อเวทีโลกกันได้แล้วนะครับ เอาละ ก็หวังว่าคงจะ มีกำลังใจขึ้นนะ จากที่ไม่มีกำลังใจกัน หดหู่ใจอยู่กันมาตั้งนานนะ อยู่มาตั้งนานแล้ว แล้วถ้าเผื่อว่าได้ ข่าวว่า รัฐบาลตู่ ลาออกไปแล้ว ตัวนายกตู่ลาออกไปแล้วเนี้ย ท่านก็ไม่ต้องดีใจหรอกครับ <laughs> ปัญหาของประเทศมันไม่ได้เป็น ที่นายกตู่ ปัญหาของประเทศมันคือตัวระบบตัวระบอบ ที่มันฝังราก เป็นวัฒนธรรมที่ผิดกันมานาน ปรากฏการณ์ที่นายกตู่ ลาออกเนี่ยถือว่าเป็นแค่ปรากฏการณ์ ของภูเขาน้ำแข็งที่มันอยู่บนปลายอ่ะ เล็กๆแค่นั้นเองปลายสุดอันแหลมสุดอ่ะ แหลมสุดออกมันก็ยังมีฐานของมันอยู่ในภูเขาน้ำแข็งนะ ก็ยังมีฐานอยู่ ฐานที่อยู่บนเหนือน้ำอ่ะก็ยังมีอยู่นะ ส่วนไอ้ที่ใต้น้ำเหรอไอ้นั่นแหละครับ งานผม จะมาจัดการไอ้อยู่ใต้น้ำอันเป็นตัวใหญ่เลย ซึ่งตัวใหญ่นี้ ถ้าเป็นสมัยพระเจ้าตาก นะที่กู้ชาติสร้างราชธานีใหม่ ก็เรียกว่าต้องปราบห้าก๊ก แต่พอมาในยุค AI นี้ พระเจ้าตากสองก็จะต้องเกิดขึ้น เพราะประเทศไทยมันก็อยู่ในสภาพไม่ต่างกับกรุงศรีอยุธยาที่จะต้อง หายไปก็หมายว่าประเทศไทยปัจจุบันเนี้ยที่ ปกครองมาโดยระบอบเผด็จการตลอด 89 ปี ก็จะต้องหายไปก็คือประเทศไทย เดิมจะไม่อยู่อีกแล้วไม่มีอีกแล้ว นะจะเป็นระบบใหม่ที่ผมออกแบบซึ่งจะไม่มีการเลือกตั้งอีกต่อไปไม่มีพรรคการเมืองไม่มีสส ไม่มีความวุ่นวายแบบนี้แต่จะเป็นการปกครองใหม่ที่ประชาชนปกครองตัวเองได้เลย นะอยู่ในระบบใหม่ที่ผมออกแบบเตรียมไว้ให้แล้ว นะครับ ไอ้การปกครองใหม่แบบนี้นี่แหละ นะ ที่ประชาชนคนไทย จะแสดงออกต่อเวทีโลก ให้เห็นเป็นประจักษ์ นะ ตาม ขบวนการ กู้ชาติของพระเจ้าตาก สอง ทีนี้ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง จะเป็นอย่างไร ก็ ขอเชิญติดตาม นะ แต่จะบอกแล้ว เน้นย้ำตรงนี้ก่อนว่า ในสมัยพระเจ้าตากหนึ่งนั้น พระองค์ต้องรวบรวมไพร่พล นะฮะ เพื่อไปขับไล่ศัตรูที่เป็นตัวคน แต่สมัยนี้ ถ้าจะมาเป็นพระเจ้าตากสอง ก็จะต้องรวบรวมอีกแบบหนึ่งฮะมันจะไม่เหมือนโลกสมัยก่อนเพราะโลกสมัยใหม่ศัตรูของเราไม่ได้เป็น ตัวคนที่มายึดประเทศ นะ สมัยก่อนต้องถือมีดดาบ หอกง้าวหรืออะไรแล้วแต่ศัสตราวุธ เข้ามาบุกยึดประเทศ นั่นคือสมัยก่อน แต่สมัยยุคใหม่นี้ นะครับ การจะรวบรวมไพร่พลไปขับไล่ออกไป ต้องอีกแบบหนึ่งเพราะตัวศัตรูของประเทศ ไม่ได้เป็นคน แต่เป็นตัวระบบระบอบ นะ ตัวระบบตัวระบอบระบบก็ระบบต่างๆนะทั้งระบบการค้าระบบ รวมทั้งระบอบก็คือระบอบเผด็จการที่เราหลงใช้มา 89 ปี เพราะนั้นนี่แหละ เราจะต้องขับไล่ตัวนี้จะขับไล่อย่างไร มันไม่มีตัวตนให้ขับ การที่ไม่มีตัวตนให้ขับเนี่ยเราก็ต้องใช้เสียง โหวตของประชาชนนั่นเองเพราะเราอยู่ในยุคสมัยใหม่ใช้เสียงโหวต เสียงโหวตจะแทนมีดดาบสัตราวุธ นะทีนี้เสียงโหวตเนี่ย ก็ไม่ต้องรวบรวม จากคนทั่วประเทศ นะคนก็ไม่ต้อง ไปรวบรวมที่อู่ต่อเรือพระเจ้าตาก นะแต่ยุคใหม่นี้จะ รวบรวม เสียงโหวตไปที่ตำบลนะแล้วให้ตำบลนั้นส่งมาที่อู่ต่อเรือพระเจ้าตาก มันก็เหมือนกับ ตัวคนเดินไปที่ อู่ต่อเรือพระเจ้าตากถือมีดดาบไปรวบรวมนะ ก็แล้วแต่มี กองกำลังกองหนุนหรือ พรรคไหนก๊กไหนก็ไปรวบรวมพระเจ้าตากในตรงนั้น สมัยนั้นเป็นแบบนั้นแต่สมัยนี้ จะให้ ตำบล จะให้หมู่บ้านตำบลเนี่ยเป็นผู้รวบรวมเสียงโหวตของประชาชน นะครับ แล้วก็ส่งมา เป็นตำบลแต่ละตำบลส่งมานะก็จะมีประมาณสัก ตีว่า 8,000 ตำบล 8,000 ตำบลนี่แหละก็จะไปที่อู่ต่อเรือพระเจ้าตากที่จันทบุรีที่เดิมเหมือนที่พระเจ้าตากหนึ่งนั่นแหละ คราวนี้พระเจ้าตากสองก็จะไปที่เดิม แต่คราวนี้เป็นการรวบรวม เสียงโหวต ของประชาชน ผ่านหมู่บ้านและตำบล และตัวตำบลน่ะมี 8,000 ตำบลไม่เกิน 8,000 ตำบล ก็ มาส่ง ที่อู่ต่อเรือพระเจ้าตากเพื่อลงทะเบียนกัน นะเพื่อ ได้รู้ว่าเสียงมาจริง มาเท่าไหร่ทีนี้ขบวนการที่จะได้เสียงจากหมู่บ้านเนี่ย ก็จะต้องไปทำที่วัด โดย เอาใบแสดงเจตจำนงของประชาชนนั่นแหละในลูกบ้านไปที่วัดไปทำพิธีอัญเชิญนะฮะ พิธีอัญเชิญระบอบธรรมาธิปไตยของพระพุทธเจ้ามาใช้ เพราะประเทศไทยจะประกาศใช้ระบอบธรรมาธิปไตย นะครับ ไม่ใช้ประชาธิปไตยนะครับฟังให้ชัดๆนะครับ ประเทศไทยตัวจริง ไม่ใช้ประชาธิปไตย มีระบอบของตัวเองเพราะเป็นประเทศพุทธ พระพุทธเจ้าให้การปกครองมา3แนวทาง อัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยและธรรมาธิปไตย อัตตาธิปไตยและโลกาธิปไตยนั้น ทั่วโลกก็ใช้กันอยู่อัตตาธิปไตยก็คือตัวกูของกูพรรคกูเงินกูลงทุนแล้วต้องไปถอนทุนคืน นะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองทุกพรรคจึงเป็นบริษัทค้าการเมือง ซึ่งรัฐธรรมนูญเขียน ผิดนะรัฐธรรมนูญของเราเนี่ยเราเขียนผิด นะ ส่วนโลกาธิปไตยและเป็นการเลือกตั้งอันนั้นก็ใครมีเงินก็ มีเทคนิคที่จะ ทำให้มีเสียง ชนะนั่นเองนะครับมันเป็นทางเทคนิคดังนั้น ไอ้สอง รูปแบบเนี้ยทั้งอัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยเนี่ยมันจึงเป็นระดับชั้นของเดรัจฉาน ซึ่งประชาชนจะหนีไปข้างไหนก็จะไม่ต่างกับหนีเสือปะจระเข้นั่นเอง นะ ก็คือเสร็จนายทุนอ่ะ หนีเสือปะจระเข้เสร็จนายทุนหมดเพราะฉะนั้น ก็จะต้องมี ทางสายกลางเป็นแนวทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าได้ให้การปกครองมาก็คือธรรมาธิปไตยนั่นเองซึ่งเอาความถูกต้อง และเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนและประเทศชาติ ดังนั้นธรรมาธิปไตย จึง เป็นระบบระบอบที่ประเทศไทยจะประกาศต่อเวทีโลกเพราะประเทศไทยเป็นประเทศพุทธ เป็นประเทศพุทธ ก็จึงจะต้องใช้ธรรมาธิปไตยนั่นเอง นะครับ ทีนี้ก่อนจะใช้ธรรมาธิปไตยก็จะต้องไปอัญเชิญที่วัดนั่นเองดังนั้น ลูกบ้านของแต่ละหมู่บ้าน นะในตำบลนั้นก็ไปอัญเชิญทำพิธีอัญเชิญ ลงมาที่ธงธรรมาธิปไตย แล้วธงธรรมาธิปไตยนั้นแหละก็จะไปปัก ที่ทำการของตำบล แล้วธงธรรมาธิปไตยนั้นก็จะกระจายไปยัง ทั่วประเทศนั่นเองใครติดธงธรรมาธิปไตยนั่นหมายว่า บุคคลนั้น นำความเป็นมงคลและความเจริญมาสู่ สถานที่อย่างนั้นนะครับ ติดสถานที่ก็สถานที่นั้นมีความเป็นมงคลและความเจริญ ชุ่มชื่นใจ และความมั่งคั่งเกิดขึ้น นะอย่างแน่นอนเพราะตัวระบบระบอบมันจะทำให้ประชาชนมีความมั่งคั่งสูง นะครับ ดังนั้น การกู้ชาติของพระเจ้าตากสองในยุคไอนั้นก็เป็นการรวบรวมหมู่บ้านนั่นเอง เรียกนี้ รวบรวมตำบลนะรวมตำบล นะ มันเป็น ยุคใหม่รวบรวมตำบลแล้วเสียงของตำบลนี่ครับ จะนำล่องเรือ100ลำจากจันทบุรีแล้วเข้ากทม ไประเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทิ้งเพราะนั่นคือสิ่งจัญไรสิ่งที่เข้าใจผิดอยู่กลางกทมมาตั้งนาน มันทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศเผด็จการ มาอย่างที่คนไทยไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจกันเลย นะครับ แล้วจึงนำเสียงทั้งหมดไปที่รัฐสภา แห่งใหม่ที่ริมเจ้าพระยา เพื่อประกาศ ยกเลิก ระบบรัฐสภาเพราะเราจะใช้ระบบ4ฐานอำนาจแทนระบบรัฐสภา ในโลกนี้เขาใช้ระบบกันอยู่3ระบบระบบรัฐสภาระบบประธานาธิบดีและระบบกึ่งผสม โลกทั้งใบนี่ใช้อยู่3ระบบนี้เท่านั้น แต่ประเทศไทยจะประกาศต่อเวทีโลกใช้ระบบที่4นี่แหละครับ คือบทบาทหน้าที่ของ ประเทศไทยและนี่คือการกู้ชาติยุคใหม่ของพระเจ้าตากสองที่จะประกาศต่อเวทีโลก โดยรวบรวม ตำบลนะ รวบรวมเสียงจากตำบล นะและนำเสียงจากตำบล ไปตึกรัฐสภา ประกาศยกเลิกไม่ใช้รัฐสภาไม่ใช้เผด็จการไม่ใช้ประชาธิปไตย แต่จะสถาปนาใช้ระบอบธรรมาธิปไตยของพระเจ้า นี่คือภารกิจ ของผมซึ่งอาสามาเป็น พระเจ้าตากสอง และมาสวมบทบาทเป็นนักปฏิวัติ เพื่อที่จะเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยของประเทศไทย เปลี่ยนยุคการปกครองของโลก นะ แต่จุดเริ่มต้นต้องเริ่มที่ประเทศไทยก่อน นะ เริ่มต้นที่ประเทศไทยให้สำเร็จก่อนเกิดขึ้นเป็นจริงก่อน นะแล้วทั้งโลก ประเดี๋ยวก็จะตามมาเอง นี่คืองานใหม่ ที่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ต้องนั่งดูนั่งศึกษากัน นะ ไม่ใช่ไปดีใจกับนายกตู่ออกไปแล้วก็ระบบยังเหมือนเดิมก็เหมือนกับภูเขาน้ำแข็งอ่ะ ไอ้ข้างล่างมันยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะไม่มีการเปลี่ยนแปลงและไม่มีใครสามารถเปลี่ยนมันได้เลย ผม มีเทคนิคในการที่เปลี่ยนได้ นะครับ ก็ ขอให้เข้าเรียนรู้เทคนิคของผมแล้วกัน นะเพราะผมมาประกาศตัวเป็น ผู้นำก้าวหน้าสูงสุดต่อจากรัฐบาลตู่เลยแล้วก็ สร้างรัฐบาลเฉพาะกาลเกิดขึ้นซึ่งมีรายชื่อแล้วประกาศไว้ให้เห็นเรียบร้อย นะฮะ เป็นแบบนี้ เอาละอย่าไปหลงดีใจ ภาพลวง ซึ่งมันเป็นภาพที่วนซ้ำกลับมาอีกที ไอ้ภาพแบบนี้วนซ้ำกลับมาอีกทีประเทศก็จะวนในวงจรอุบาทอย่างเงี้ยไม่รู้จบ ถึงเวลาที่ประชาชนบอกว่า เลิกได้แล้ว นะ เลิกได้แล้วนะ เพราะฉันมีอำนาจอธิปไตยนะครับ อีก6 เดือนก็ จะถึงครบรอบ ที่ร.7ให้มาที่สถาปนาที่บอกมาแต่ไม่ตื่นสักที นะ ก็คนตื่นได้แล้วผมก็บอกให้ตื่นได้แล้ว <laughs> นะฮะ แล้วก็ เขานั่งดูคลิปผม ดูคลิปผมก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยแล้ว เลิกเป็นนกแก้วนกทองแล้วทุกวันนี้เราเป็นประชาชนนกแก้วนกทองอยู่ ถูกปั่นหัวก็ง่ายนะ เพราะนั้นเลิก มาเกิดใหม่เป็น โสดาบันธรรมาธิปไตยเลย นะครับ ขอเชิญทุกท่านเข้าเรียนรู้คลิปวิดีโอ ที่ผมทำมาเนี่ยเพื่อให้ท่านเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยกัน ก็จะได้พาประเทศออกจากวงจรอุบาท แล้วไปเกิดใหม่เป็นชาติมหาอำนาจในยุค AI เลย อันนี้ต่างหากที่ ทุกคนต้องการอยากรู้อยากเห็นว่าเป็นอย่างไร ทีนี้การ ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงเนี่ยที่นี่ ทำการปฏิวัติเปลี่ยนแปลง10เรื่องเราอยู่ในยุครัชกาลที่10ร.10เนี่ย เป็นยุคสกาววิไลซึ่งมันจะต้องใหม่เอี่ยมอ่อง สุขสดใสแวววาวสุขสกาววิไล ดังนั้นประเทศไทยมันจะใหม่หมดทุกวงการถูกเปลี่ยนใหม่หมดเลยถูกปฏิวัติใหม่เลย ดังนั้นผมจึง ให้เห็นภาพ การปฏิวัติ10เรื่องที่จะเกิดขึ้น ในยุคร.10นะท่านก็เข้าดูแล้วท่านจะเห็นว่าไอ้10ปฏิวัติมีอะไรบ้าง ท่านชอบวันไหนก็ สมัครเข้ามาใน10ปฏิวัตินั้น ขอเชิญ เดินตามเส้นทาง ไทยมหาอำนาจนี้กับแอดธรรมาธิปไตยผู้อาสาเป็น นักปฏิวัติ และสวมบทบาทพระเจ้าตากสอง ขอเชิญและยินดีต้อนรับทุกท่านครับ